สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำกำแพงอีกหนึ่งวันเนาะจ้ะ เพราะว่ายังไม่เสร็จ พี่น้อง เดี๋ยว กลับกล้องให้เบิ่งสร้างเนาะจ้ะเนาะ ช่างกำลังทำงานเนาะจ้ะ งานเนาะจ้ะพี่น้อง ได้ไปฮอดพุ่นแล้วจ้ะ หลายช่องแล้วเนาะ อันนี้เป็นทางเขาเนาะจ้ะ แล้วก็มุมนี้ มุมนี้อีกสามห้องเนาะจ้ะพี่น้อง มามุมนี้อีกสามห้อง เราไม่ได้ทำติดห้วยเด้อพี่น้องเด้อ ห้วยยังไกลอยู่จ้ะ ประมาณสองเมตรสามเมตรพุ่นละ เฮาเฮ็ดข้างในเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดข้างในหัวเฮา นี่จ้ะพี่น้อง ว่ามุมนี้เพิ่นตัดต้นไม้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ก่อนมันเป็นต้นอันนี้หก ต้นบากใหญ่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง มันเป็นข่างหวยเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้เป็นประตูใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดฟังนี่เนาะจ้ะ อ่ะ อันนี้เพิ่นไปเอาเหล็กมา เหล็กกับ ปูนเนาะจ้ะเนาะ เป็นทีมงานของสาครรั้วคอนกรีตเนาะจ้า เบอร์โทรก็เดี๋ยวสิขึ้นให้เนาะจ้ะพี่น้อง
Oui, je dis en bas.
วี วี หนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนะ
มานี้บ่สรุปแล้ว
ฮะ
ท่านนึงฮอดใส่ เอาจะคือเอาได้เลยสิ มันสิได้มัดเล็กถือนะก็
อ๋อ
เออ
มีการ
ถือนะ หกห้อง
ไอ้เจ้าเจ้าตัดละบ่เล็กนะ ค่อยขอแปดห้องได้บ่ ไปได้ไหน โอ้ยยายานี่เบิ่งค่อยนับซะก่อน <laughs> แปดได้บ่ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม
อันนี้แปดทาง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเออฮอนหันแล้วฮอนตะคมมาละ ทึบมันก็ขี้ไล่แล้วเนาะเฮ้ยเราบ่ได้ให้สิใช้ ช่องออกมาข้างนอกจากดีเห็นว่ากะ
เอาเส้นหนึ่งป้อมเลขสามเส้นหนึ่ง เลขสามเส้นหนึ่งเออเออผมมาวันสุดตัวนี้
ได้แปดเลย
เลขสามเส้นสาม
ฮะ
กันคือเขาบันอยู่บันโน้นนั่นแค่มันบ่ได้เห็นหยังเลย
บ่เธอจะไปเฮ็ดบ่
โอ้ยบ่ทึบหมดเลยเรา บ่ได้ว่าจะให้หมู่เห็นทั้ง
เออ เขาก็บ่เห็นแล้วนะฝรั่งเขาก็ตามสไตล์เขาบ้านเขาอยู่แล้วไอ้ชม
บ้านเขาเฮ็ด
เขาบ่ได้เห็นให้เห็นได้ อืม
รักษาชาติเขามีประกาศ
อืม โอ้ถ้าแปดในสิฮอดนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ละ ที่ไหน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หาเด็กก็สิฮอดหันหาเด็กชมฮอดพอดีเป๊ะหัน อ๋อ
เสียเล็กเขา
อ๋อหรือว่าเธอเจ้าตัดเล็กหรอบ่ หรืออะไร นั่น ถ้าว่าตัดเล็กก็เฮ็ดเถอะเดี๋ยวสิเสียเล็กเธอเจ้า <laughs>
เล็กใช่แล้วนี่บ่ได้
เออ เออก็พอดีละแปดห้อง
ยังหันน่ะทางท่วมห่วงเดี๋ยวมันแง่ทั้งนอกที่กลัว
<laughs> โอ้ย บ่อันนี้ก็เฮาเฮ็ดเล็กทีมันสูงมันก็บ่ปานใดดอกเบิ่งห้อยทันแน่สูงท่วมหัวพุ อือ
เราจะได้ทึบบ่
เออเราจะเฮ็ดทึบเบิดแล้วเรานั่น อืม สไตล์เขาแล้วนี่ฝรั่งน่ะคือทึบเบิด อืม อืม
ทึบไปเลย
อืม
เขามีเลยนะ
อีกนาทีหนึ่ง เออเนาะเออ ไม่ต้องมาขอบคุณว่ะ <laughs> อี Une minute มันก็ une minute ไปมัวแฟวเนิบ minute
อ๋อพี่นู่นนู่นไปไปนั่นน่ะ
Qui, qui veut?
เราที่มา
Il passe bien pareil, droit, hein. Parce que là, il y a... Ah là, il y a une deuxième, c'est pas un problème.
Oui. Oui, deuxième แฟวก็มาซาเว้ย
Là, je sais pas comment on va faire.
เอาตังมาส่งแฟวอืมเอาตังมาส่งแฟวก็พร้อมแพมอืม Compris? Hein? Eh, juste lui, arrivé lui, vite. Vite, arrivé lui. อืม Oui. Ici, couleur pas trop noir, parce que après ouvert, la pas trop noir. Mixé avec benzine beaucoup. Avant là-bas, beaucoup noir, faire peinture beaucoup.
C'est noir, hein, quand c'est sec, c'est pas noir. Hein.
Hmm?
Quand c'est sec, c'est pas noir.
Oui, blanc, mais pas le noir beaucoup ici.
Mais c'est pas noir. C'est pas noir.
Hmm.
Parce que là, il est pas sec encore. C'est noir.
Mhm. Oui. Mhm.
C'est vrai que là, on ne pas de benzine, je ne mettais pas de plus, ça va se poser. Hein.
Oui. Mhm.
Ah, je pense que bien après, hein.